สบายดีพี่น้อง เปิดภาพมาก็อยู่ป่า สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง หนีนามาพี่น้องเอ้ย มาหาเห็ด
หน้ากูสีดำอยู่ 8 มื้อนี่เป็นหยัง
เจ๊สายแดกว่าหน้าเจ๊สายแดกดำอยู่ 8 มื้อก็บ่ได้ผิดไผว่าซั่น เห็ดหนาแหล่หนามองพี่น้อง เก็บนะแม่เฮ้ย ช่องดอก ดอกจุ่มมันบ่มีบ่
นี่มันเกิดเบิดเลย
เห็นหลายดอกแล้วพี่น้อง
โอ้โห แต่ต้องใช้เสียมันเน่า
บายตัวเดียวกันเน่า บายตัวเดียวกันเน่า
พอแต่ของเน่าแท้
ป่านนี้ แต่ว่าดำนาแล้วสิมาหา
เน่าเบิดบ่
เน่าเบิด
หนักเป็นยังเน่าแล้วนะ
ได้หลายดอกเลยได้
โอ้ คำว่าเน่ามันจะพอแกงหมูนี่
เจ๊สายแห่งเอากระต่ายใหญ่
สวัสดีพี่น้อง
โพดโพมองหมากแตง หนีนามา ให้กระทินอยู่กับแม่
สบายดีเนาะ
ให้กระทินอยู่กับน้องกับมันป้าดำ
เฮ็ดเผิงเฮ็ดเผิงกัน บ่เห็น
ตัวจุ่มมันเขาเอาเบิดบ่ เอามารอบค่ำมันก็ได้แต่เห็ดเถา เห็ดเถาก็หาละเอานะ คันมันได้นะ เนาะพี่น้องเอ้ย เห็ดนั่นแหละนะมองออก เห็ดละโงกละเงกอยู่ทางใด เห็ดละโงกละเงกนะ สุโงกสิเงกอยู่ทางใด สุงกสิเงกอยู่ทางใด ให้ได้จักสี่ห้าดอกดู เมือป่นแลง สิพอแกงบ่คะแนวนี่พี่น้องเอ้ย รอเบิ่งรอชมนำกัน
ก็อ่อนอยู่เด้
น่ะ มันยังอ่อนอยู่ สายบีบมึงดู พี่น้อง มึงแน่ โอ้ กองลกหลอนอยู่ จีสายสิตายห่าเลย สิเป็นลมเลย
เฮ้ย
มันฝนตกเลยเนาะ
โอ้ย แล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นมันเฒ่าเบิดแล้วบ่นี่
ชมปวดชมหาว
นั่นได้ว่ามันเฒ่าเบิดแล้วบ่ สั่งมันเก็บใส่กระตาโลด
เฒ่า
มันแก่เบิดแล้วเนาะ เห็ดพอพี่น้องเอ้ยมันหักเถาไปเลย
ยังมาเพาะตัวนั้นแน่เนาะ ค่ะ เสียดายเด้
เห็ดพอนังเลยนี่
แม่นสิบ่
เห็ดพอนัง
ยังอ่อนอยู่
เห็ดพอนัง น่ะ กองลูกหลอนอยู่ มันเถาเบิดพี่น้องเอ้ย
เธออยู่ในน้ำไหล
มันอัน ไม่มีเห็ด
ทางใดบัดชามาดวง
เอ้ย ไปทางไหน โคกใหญ่ อย่างจะลงที่ลงแดน หนักบ่ได้เฮ็ด พี่น้องเอ้ย เวลาก็ได้เจอจากสองสามหมู่ใครได้เนาะ
เพื่อนทำเอาภาษาใหญ่มา
หมู่ละ10 20 ดอก อันนี้ไม่เจอเลยค่ะ ไม่เจอเลยค่ะ
ต้องหาดอนยังบ่เห็น
ขามหวยและขามห้องขามห้องและขามหวยขามหวยและขามห้อง
ห้องนี้บ่
ขามห้องและขามหวยขามหวยและขามห้องอยู่หากบ่ได้เห็ด เห็ดไม่มี หรือว่าไม่มีเห็ด
มีคอหน่อย หน่อย
นะห้อยเขาหา กองลกหลอนอยู่ แต่สะออน เนาะ เฮ็ดพอเฮ้ย
ก็ลอกหลอน ขาวเบิด
ป่าที่สองละพี่น้อง พี่น้อง โคกที่สอง โอ้ย ไข่ยังนี่นะซ้ายมาเบิ่งดู น้อยๆนี่ เอาเฮ้ยอ้วน อ้วน เตงสิไปเอาเฮ็ดอะโง่ก่อนเด้อ นี่นะนี่เฮือนเตง
เฮ็ดยังนะใส่ดิ
เด้อขาวๆหน่อยๆนะ
มึงเขาบ่มาติ
เอาก็มากะ
เฮ็ดเกลือ
มากะมันยังหาทางเขาบ่พอ
นั่นบอกกูรอด
บ่นะไปรอดหมองใหม่ก็ได้อาทอนก็อาแคทมันก็คนละไส้กัน กูบ่อยากได้ <laughs> มี อยากได้อันเฮ็ดละโงกอัน เมียหมอแม็กแล้ววะอันเจ้าก็เอาอยู่กับตาเจ้ามาให้ค่อยมันวะเจ้าก็เอาไข่เฮ็ดละโงกข่อย <laughs> เอามึง
เอิ้นมาก่อนเอามันก่อนจักที่
นานเถอะใช้นี่เฮ็ดแดงนี่
เด้อไปเด้อมาทางพี่เด้อ
ที่นั่งบ้านใด
ถูกเขาจับเป็นมาบ้านของบ้านกัน ฮะบ้านของบ้านกัน
บ้านโพบ้านปั้น
เครือเขากาด
บ้านเครือเขากาดโคนมัน
เครือเรากาดบ่มีบ่มีแต่เครือเขากาดบ่
โอเคให้ส่งข่าวที่เอายังสิบอก
เอา โอ้ยงามอลี
แต่คือคนท่วง
อ้าว ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง
ม่วนม่วนเกิน
บ่แม่นม่วน อันเขาเห็นเฮ็ดเลยได้เก็บเฮ็ดเขาเลยมีความสุข
โอ้นั่น
เขาบ่ให้เก็บจักเทื่อว่าสิมาเก็บเฮ็ดละโงกกะ บ่ทัน
เขาก็บอกให้เก็บบ่
เขาก็บ่ให้เก็บ ได้แต่เฮ็ดแดงได้แต่เฮ็ดเถา เขาผัดว่าให้ว่าผู้เฒ่ามาหา
เขามาเฮ็ดเขาก็เลยจงเฮ็ดเขาไว้ให้เก็บ
เห็นเอง
เอง
เฒ่ากระช่างมันภูมิใจโอ้ย
โอ้ยโอ้ยมาใช่
เฒ่าอีหลีเฮ้ย
เสือเฮ็ดมาเอาบ่เฮ็ดมานะ เอาแต่ดอกนะเออดอกขนาดนี้ จูม เอาเพชรเอาเพชรเอาเพชร
เฮ้ยยัง เฮ็ดละโงก ละโงก อย่าสาบ มีมีดอยู่ พี่น้อง
รับกันสักหน่อยไหม
มันคือมาให้อ้วนบ่
คนตาดีเด้อ
แต่เฮ็ดละโงกแล้วพี่น้อง ได้แล้วเฮ็ดละโงกนั่นเห็นหน้ามาแล้ว ฉกโงกอยู่
สงบอยู่อะ
มันคือมีดอกเดียววะ กำผ้าพ่อบ่
พ่อกับป้าพ่อกับป้าแม่ พ่อแม่เขาเอากินมาแล้ว
ยังอันนี้เฮ็ดเกลือ ทำไมเราไม่หมานเลยวะ เห็ดเกลือก็เอาวะ มันเข้มนะเฮ้ย เข้มก็กินบ่เฮ้ย เข้มก็กินบ่ เจ้าของเห็นเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เว้านัวหัวม่วน ห้องกะกะพี่น้อง ห้องกัน มาอีกแล้วพี่น้อง หลังจากที่ไปหาอยู่โคกใหญ่แล้วบ่ได้ เลยมาต่อเนาะ มาต่ออยู่นาลุง ตอนนาลุง มาสู่ลูกเรามาหา ปาด เขาเจ้าเขี่ย นางว่านางมาเยืองยามกลางคืนนะ ได้เป็นกระต่าสองกระต่า ยามกลางคืนนะนางมาเยืองเอา จนได้ขายพี่น้องเอ้ย เยืองนั่น โพดโพ แล้วก็ได้น้อยหนึ่ง อ้วนพี่นางมึงไปใช้แล้วอ้วน งามอันนี้นี่นะ ตุ๊กงูต้องออกอยู่ ซ้ายเอ้ย มันขมบ่เอากระส่างซ้าย ซ้ายสิเอาอยู่อันนี้นะ เห็ดเผิง เบนมา มีแต่ดอกงามๆ เอาไปต้มเขาเจ้าวะ เขาเจ้าว่าเอาไปต้ม ต้มแล้วแช่ฟรีซไว้